ไปได้ก็ครับโอ้โหแลนลี่แลนลี่ คันหนึ่งลุย มาจากไหนเนี่ย
จากบ้านผมครับ
นี่ ลองดูครับมาดูครับอีซูซูครับ
รางวัล รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเงินสด แปดพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองเงินสด หกพัน บาทพร้อมถ้วยรางวัลเกียรติยศรางวัลรองชนะเลิศ การแข่งขันดุเดือดนะครับก็จะเห็นว่าเป็นเรือเล็กนะครับเป็น เรือเข้าร่วมงานประเพณีนี้นะครับ
อันนี้เขามาเปิดปิดมาแล้วเนาะเก็บเหียเก็บเต็นมาแล้ว สาวมากนะสาวหลายเนาะวันนี้หยุดงานเลยมั้งก็
บริษัทมือแหลกวันหยุดวันหนึ่ง
อ๋อวันเข้าพรรษา อืม อันนี้นักพายเหียครับจากมาจากไหนเนี่ย
จากบ้านผมครับ
นี่บ้านทงครับมาไว้เหียเฮ้อของยัง พายเหียเฮ้อของของยัง
ตอนไหนจะแก้วครับ
ป่ายาแก้วชนะก็ได้ที่ยังนี่
ได้ที่สี่ครับ
ได้ที่สี่นะครับโอ้นี่มิสเตอร์เนม นี่เอามาชมบรรยากาศปิดสนามครับหมาบะตันเฮียแข่ง <laughs> อันก็ละมงอย่างกับเมียเลย เออเมียละนี่ครับเป็นการขนย้ายเฮียครับเก็บเฮีย ต้องใจความสามัคคีครับ
ในโอกาสนี้เราขอเชิญประธานพิธีนะครับได้กล่าวให้โอวาทนะครับพร้อมกับมอบถ้วยรางวัลเป็นของ เป็นความ
ถ้าผมมีรถไถเนี่ยมาได้เนาะ หมื่น ต้องใจรถไถอย่างเดียว <laughs>
เดี๋ยวมันก็ลากไปหลังกัน
หมื่นเนาะ ปลาดินเออปลาดินน้ำ บรรยากาศบรรยากาศการขนย้ายเหือครับ ปิดสนามของอำเภอเวียงสา พอดีก่อนหน้านี้มีฝนตกเข้ามาครับ
เรียนเชิญเลยนะครับ อยู่ที่ไหนกับโตนมาเลยเนอะครับ นะครับเรียนเชิญด้วยความเคารพนะครับ
นี่บ่ต้องใจรถไถครับ
รางวัลต่อไปนะครับเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามซึ่งเป็นเงินสดจำนวนสี่
วันนี้ใจความสามัคคีครับโดยบ่ต้องใจรถไถเนาะ <laughs> เนี่ยของยังนี่ ส่วนหอมนะ โอ้โหครับนี่กำลังดีๆทั้งนั้นเลยครับ สามัคคีสามัคคีกันแต่เนาะ <laughs> สามัคคีแต่เลย สุดยอดสุดยอด ครับนี่คือบรรยากาศในการเก็บเหียครับ ปิดสนาม กำลังนี้ได้วะ โอ้โหนี่ครับนี่คือใจหัวต้องใจรถไถลากนะครับ ใจขนเห็นขึ้นเลย ความสามัคคีครับ สามัคคีคือพลัง สภาพถนนก็คือฝนตกแล้วไหมครับ หมื่น
และรางวัลต่อไปนะครับเป็นรางวัลชนะเลิศด้วยครับ
โอ้ตึกโฟวินกับโฟวินนะ เอาลองดูครับมาดูครับอีซูซูครับ โอ้จบ <laughs> เอาละครับหาได้ก่อครับขึ้นได้ก่อบ่ต้องใจรถไถ งานนี้ต้องใจรถไถช่วยครับ ว่า บรรยากาศคือต้องใจรถไถนะครับ โฟวินก็ขึ้นบ่อได้ครับ บรรยากาศริมแม่น้ำไอ้น่านครับ อำเภอเวียงสา ปิดสนามครับ วันนี้คือมาประธานเฮียแข่งครับก็เลยมาเก็บตก เก็บตกตอนปิดงาน ตอนที่เขาเก็บเฮียครับสนุกสนานกันเลยครับ เอาครับใจรถไถลากครับมาดู มาดูโตโยต้าครับโอ้โหจะไปได้ก็ครับโอ้โหแลนลี่แลนลี่ โอ้โหครับสุดยอดครับขอเลยครับไปหลอดกอ ไปหลอดกอครับขอหลอดครับผม ขอได้ครับตึกโฟวิน บ่ได้นะครับบ่ใจรถไถบ่ได้เนาะ เออ เดี๋ยวมา มาดูบรรยากาศไอ้ริมแม่น้ำน่านครับสนุกสนานกันเลยครับ ทิปเปอร์ครับทิปเปอร์ทั้งนั้น คืองานนี้ต้องใจรถไถลากอย่างเดียวครับ เอาอีกคันหนึ่งเลย แล้วครับมาดูความสามัคคีแหม ของบ้านถงน้อยครับ จะใจรถไถลากก็หรือว่ามันจะใจขน ทางนี่กับหมื่นทีเดียวครับฝนตกก่อนหน้านี่ครับ ต้องขอไปตั้งล้ำก่อนเดี๋ยวก่อนว่า เอาละครับลุยครับ หัวใจรถไถครับ ได้ความสามัคคีว่า บ้านถงน้อยครับพญาแก้ว โอ้โอ้ เอาละครับโอ้สุดยอดครับ ลุยแล้วครับลุยเลย บ่ต้องง้อรถไถบ่ต้องง้อรถไถ ถงน้อยครับบ้านถงน้อย ว่าความสามัคคีแค่เนาะความสามัคคีแต่ละ <laughs> ครับนี่คือความสามัคคีครับของไอ้ นักฝีพายของเหลือแข่งครับ แข่งทางน้ำหมดปอมาแข่งทางบก ครับมาดูบรรยากาศเปิดเจ้าเฮียขึ้นจากน้ำครับ อ่าแห้งดีเนาะ <laughs> ถอดถอดถอดหัวเฮีย นี่บรรยากาศที่ว่าจะขนย้ายเหียครับขึ้นจากน้ำต้องใจความสามัคคีกันหน่อยครับ ฝนตกแล้วครับตอนนี้ครับบรรยากาศฝนตกสวย เอาละครับ ใจความ ใจความสามัคคีกันหน่อยครับ <laughs> ใจความสามัคคีกันคือ เออเมาตัวเนาะม่วนตัว ตอนนี้บรรยากาศฝนตกเลยนะครับ บ่าวเหนือพาลุย YouTube ฝากกดติดตามด้วยนะ เอาละครับตอนนี้บรรยากาศฝนตกนะโอ้เอาเหียขึ้นจากน้ำโอ้ทั้งม่วนทั้งสนุกครับ เมาตัว บ่าวเหนือพาลุย กลับมาดูการไอ้เปิดเอาเฮียขึ้นจากน้ำครับ แข่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูความสามัคคีของ เจ้าบ้านกันครับ
พอนี่ก่อนเดี๋ยวนี่ห้องนี่ดิ๊กห้องนี่ดิ๊กยกห้องนี่ห้องนี่เว้ย ยกก่อนเจ๊ยกยกไปก็ได้ยกไปก็ได้เพราะว่านี่อยู่ตรงกลาง อันนี้ยังจะใช้ใช้เปียกมันอยู่กลางบน กลาง
สองสามเบา
เดี๋ยวไปถึงกอมที่ห้าที่หกกันนะเดี๋ยวกันยกไปอันนี้ใส่
ใส่สลักใส่หัว ครับตอนนี้บรรยากาศฝนตกนะครับผมขอปิดท้ายเอ่อ
คลิปปิดสนามแข่งเรือ จังหวัดน่าน อำเภอเวียงสา ขอบคุณที่ติดตามรับชม ครับผม